ต้องการคนเก่งหนูไม่ได้ต้องการคนรวย
เยอะมาก
หนูต้องการแค่ว่า
ต้องเป็นให้ลีนลีนนิดนึงอ่ะ
อืม
คนคนนั้นแบบ
ของก้อยก็ไม่มีเลย
มันต้องเป็นลีนลีน
อยู่แบบ อยู่ข้างๆหนูแบบ support หนูอะไรเงี้ย อืม
อืม
ว่าแบบเราทำงานเราก็แบบ
คนที่เขาคุย โอเค
เราเจออะไรแบบ
ไม่ใช่เลยนะ
ก็เยอะนะ จริง
ไม่เลย
เรื่องแบบ
เนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้ชื่อ
ดราม่าดราม่าอะไรเงี้ยหนูไม่ได้ต้องการคนเก่งหนูต้องการคนที่แบบ
อืม
คนคุยกับคนชื่อพีกอะมีคน
โอบกอดเราจะทำอะไร
คุยก่อน
ขอบคุณครับพ่อเซนแบบโอบกอดเราจะทำอะไรคือแบบนึกถึงเราให้มากๆเหมือนที่ เหมือนที่เราแบบเหมือนที่เรานึกถึงอะเหมือนที่เรานึกถึงเขาตลอดแบบว่า
เนี่ยชอบลุกเหมือนไอ้ชอปเปอร์อะ
เราไปงานเรามีสิทธิ์แบบ เจอแบบเจอคนเยอะ
ไม่เคย
เราเจอโอ๊ยเราไปงานเรา
คนไหนวะ
เขาที่
มีโอกาสเจอคนเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยแต่
เขาที่ร้องเพลงกัน
เราจะมีความรับผิดชอบต่อชีวิตคู่ต่อ
เออไอ้ปอ
อะไรของเราอะไรเงี้ยอืม
ตรงที่ดู
หนูแบบอยากแค่อยากมีคนที่แบบว่า
ตรงที่ดู ลายสักตรง
เนี่ย support อยู่ข้างหลัง
คนไหนวะ
เป็นกำลังใจให้กัน
คนที่สักลายตรง มือนี่แหละ
จำได้คืออ๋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 อที่
อืมที่เราดู
คอยแบบ
นั่งข้างอ๋อที่นั่งข้าง
อืม
เออ
เวลาทำอะไรคือแบบ นึกถึงกันให้เยอะๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
ที่เขาไปมองหน้า
แสดงว่าจะหัวใจมากใช่ไหม
ไม่ส่งส่งนะส่งนะส่ง
ทรงได้อะ
ส่งได้
แต่ถ้าตัดตัดทรงนั้นโอเค
แต่ว่า เราจบกันด้วยดีนะคะไม่ได้แบบมีปัญหาหรือว่า
เมื่อคืน
หรือว่าหรือว่าเกลียดหรือว่าแบบ
เมื่อคืนนี่นี่ เป็นใคร
อะไรเป็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
น้องคนหนึ่งเขาเป็นที่นี่ใช่ไหม
มันก็จะเป็นการคุยของคนสองคนที่
ชวนเราคุย เราก็นึกว่า เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไม่ได้เป็นดารา
พูดในเรื่องที่ ต่างคนต่างไม่โอเคกัน
ใช่เออใช่เขา
อะไรประมาณนั้นก็จะเป็นเรื่องของของคนสองคนที่
มันก็เลยสังเกตว่าอ๋อไม่ใช่
ต่างคนต่างไม่โอเคกันหนูไม่โอเคตรงไหนหนูไม่ชอบตรงไหนก็จะพูดก็จะด่าในเรื่องที่หนูแบบไม่ชอบไม่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ชีวิตศิลปินทำแต่งานหาแต่เงิน เดินสายบ่อยไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน ให้กันห่างกัน ขาดการใส่ใจ ถูกค่ะ ถูกเรื่องนี้ก็ถูกนะแต่หนูอะจริงๆหนูเป็นคนสบายสบายชิวๆหนูไม่ได้เป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นคนขี้น้อยใจอ่ะไม่ได้เป็นคนมานั่งคิดเยอะหนูปล่อยฟรีสไตล์เลยคบกับหนูอ่ะคือฟรีสไตล์มากๆแต่หนูขอเรื่องเดียวคือ หนูเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องหลังบ้าน หนูฝากหนูฝากอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องหลังบ้าน เรื่องงานหลังบ้านของหนู วันไหนที่ไม่มีงาน เต็มที่เลยแต่ถ้า
กินทำไม
วันไหนที่แบบ
เอาไอ้นี่แหละไม่ใส่เลย
เราจะต้องเคลียร์งานของเราอ่ะ
เอาตัวอย่าง
หนูขอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมหนูต้องการแค่นั้นจริงๆอะค่ะ
นี่เดี๋ยวไป
และหนูก็ยังยืนยันว่า อนาคตต่อไป ถ้าเกิดหนูจะมีใคร หนูไม่ต้องการคนที่ รวย หรือ support หนูหนูต้องการคนที่ อยู่กับหนูได้ แล้วก็ เป็นหลังบ้าน ที่ดีให้หนูได้ ช่วย ช่วยกันคิด ช่วยกันสร้างวางอนาคต ไปด้วยกันได้ อะไรประมาณนี้ หนูก็ หนูก็ยี่สิบแปดแล้วแหมหนูอยากสร้างอนาคตค่ะหนูไม่ได้ หนูไม่ได้อยากแบบว่า ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยรักๆเลิกๆอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากสร้างอนาคตจริงๆหนู คำว่าศิลปินนะแม่จริงๆเรา เราไม่ต้องเปิดตัวก็ได้ว่าเรามีแฟน เพราะโอกาสคนที่จะมา support เรามัน ค่อนข้างที่ จะมีเยอะ แต่หนูเลือกที่จะชัดเจนกับความรู้สึกของหนู หนูคิดว่า ถ้ามีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ชอบหนูหนูอยากให้ชอบที่หนูเป็นหนูชอบที่ ผลของงานหนู ไม่ได้ชอบที่ว่าหนูโสดหรือไม่โสดหรือ อยาก support หนูเพราะว่า แบบ ชอบในอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบทุกคนชอบหนูในในผลงานของหนูชอบหนูที่ หนูเป็นแบบนี้ หนูก็เลือกที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์ของหนูไม่ว่าจะเป็นกับใคร อืม แล้วถ้าเกิดหนูจะมีใครหนูก็แบบ อยากให้แบบ มี ความรับผิดชอบ ต่อกันและกัน แค่นั้นก็พอ เข้าใจเจนนี่นะคือกำลังหากำลังสร้าง มันรู้สึกยังไง จริงๆหนูก็ หนูก็พยายามแบบ สร้างอนาคตมาตลอดนะหนู ตั้งแต่หนูแบบ โตมาหนูก็ ทำงาน support ตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยงานหนักงานเบาหนู ก็ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย อืมมันก็ต้องค่อยๆไต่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 ไปอ่ะ อืม หนูก็คิดแค่ว่าถ้าหนูจะคบกับใครสักคนนึงอะไรเงี้ยหนูก็แค่อยากให้แบบเรามีความคิดที่ตรงกันคือ
ล้างมือตรงไหน
สร้างอนาคตไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ห้องน้ำ
วันหนึ่งที่แบบเรามีทุกอย่างหรือว่าเราพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ มันก็จะถึงเวลาของมันเอง อืม แต่จุดแรกที่เราอยู่ด้วยกันคือเราต้องแบบ ไม่รู้อะเอาแบบ ถ้าเป็นตัวหนูใช่ไหมอันนี้ความคิดของหนูนะ ถ้าเป็นตัวหนู เรื่องอะไรก็ตามที่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูทำแล้วมันต้องทะเลาะกันอะ หนู เลือกที่จะไม่ทำดีกว่า เพราะหนูไม่อยากมีปัญหา หนูแค่รู้สึกว่า หนูทำงานหนูเหนื่อยแล้วอะ
ใช่ไหม
หนูถ้าหนูต้องมานั่งทะเลาะกันอีกอะ
อันไหน
มัน มันเหนื่อยลงไปอีกอะ อืม หนูแค่แบบทำงานในแต่ละวันหนูอยากมีความสุขในแต่ละวัน หนึ่งหนูทำงานเนาะหนูเจอผู้คน เราต้องการสร้างความสุขให้ผู้คน
ได้ไหม
เรา
ทักอันนี้ไหม
ไม่โอเคเราผิดหวังขนาดไหนเรา
มันจะร้อนนะให้มาสักเลย
ต้องแบบ กลืนมันไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถแบบ ปล่อยหัวมันออกมาได้เพราะเราทำงานเราต้องให้ความสุขกับผู้คน อะไรประมาณเนี้ยหนูก็แบบ นั่นแหละค่ะก็คือ อย่างที่หนูได้ชี้แจงไปเลยค่ะในเพจเนาะสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่แบบ ที่แบบไม่ได้อ่านตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ทราบตรงนั้นนะคะก็ หนูทั้งสองคนก็ได้ลดสถานะกันนะคะเป็น เป็นแค่ พี่น้องแล้วก็เป็นคนที่เคยแบบรู้จักกัน นะคะ ต่อไปนี้ ก็จะไม่ได้เห็น คอนเทนต์หนู กับพี่ประกาศในช่องของหนูแล้ว แต่ พ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ เอ็นดูพี่ประกาศก็สามารถติดตามพี่ประกาศได้ทาง เฟซบุ๊ก ของพี่ประกาศได้เลย นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา หนูเข้มแข็งมากๆเลยค่ะหนูหนูเข้ม การที่เราเป็นคนเข้มแข็งไม่ใช่ว่าเรา ไม่อ่อนไหว แต่ คนที่แบกรับอะ คนที่แบกรับอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย เขาอาจจะแบบ ไม่มีโอกาสได้แสดงมุมอ่อนแอเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยไม่ว่าตอนนี้
อืม
หลับ ไม่แล้วคือตัวเท่ากันขนาดซอยสูง
สักวันหนึ่ง
แต่แค่ผมสีทอง
แล้วขนาด และขนาดแต่งตัวก็ก็เท่ากัน
ภายภาคหน้าหนูจะต้องเจอคนที่จริงใจ และ support หนูแน่นอนไม่เชื่อแบบนั้น
อืม
อืมดวงหนูอาจจะเป็นดวงแบบ อาจจะเป็นดวงไม่มีคู่ก็ได้นะแบบ อาจจะแบบ มันเก่งเกินไปหรือเปล่าเก่งแบบเก่ง เกินคู่ชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยไม่เลยแบบไม่ค่อยมีใครอยู่กับหนูได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวอนาคตก็จะมีคนที่เข้ากันได้คนที่เข้าใจกันมา ขอบคุณค่ะพี่สุรี ส่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ส่งกำลังใจให้เจนนี่กับผักกาดนะคะขอบคุณครับ เก่งมากครับผลงานหน้าเวทีก็ที่สุดเจนชอบร้องเพลงมากขอบคุณค่ะห้ามร้องอย่าร้องคนเก่งของมีขอบคุณครับมีขอบคุณที่แบบไม่ทิ้งหนูนะคะขอบคุณที่รักแล้วก็ที่ support หนูอยู่ข้างหลังเสมอนะคะมามี
ทำไม
น่าจะเย็นแล้ว
การวางตัวสำคัญการวางตัวสำคัญมากๆจริงๆค่ะแบบ
หรอ
ขอบคุณค่ะพี่เน่ ขอบคุณพี่ชายนะคะ หนูยังเหมือนเดิมนะพี่เน่หนูก็ยังเหมือนเดิม ยังคุยกันยังไงหนูยังเป็นน้องที่ดีของพี่เหมือนเดิมครับ ส่งกำลังใจค่ะลูกสาวปลาหมึกอร่อยมากขอบคุณค่ะ อย่างเรื่องอย่างเรื่องปลาหมึกใช่ไหมน้องเจนก็ต้องชะลอก็คือ ขายแค่ของที่มีในสต็อกเจนตอนนี้ไม่ได้สั่งออเดอร์ใหม่เข้ามาเพราะว่า มันผิดพลาดแล้วมัน มันผิดพลาดแล้วมัน มันพังอะไรอย่างเงี้ยในในเรื่องของ ของปลาหมึกที่ ล็อตล่าสุดนะคะที่แบบ เกิดเรื่องต่างๆขึ้นนะคะน้องเจนก็เลยชะลอเรื่องปลาหมึกลงแล้วก็ สำหรับ ลูกค้าบางท่านที่แบบ ไม่ไม่เข้าใจหนูไม่ได้โทษลูกค้านะคะหนูไม่ได้โทษลูกค้า หนูน้อมรับหนูน้อมรับเพราะว่าผิดพลาดที่หนูและหนูไม่สามารถควบคุม คนของหนูได้
ไปนี่
นะคะหนูก็ ยินดีคืนยอด
อืม
ให้ลูกค้าไปแล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ที่หนูแบบ
อู้ เลยเหรอ
ถ้าจะไปนี่นะไปมาดีกว่าเราจะไปโซดี
ที่หนูแบบ
วันที่เท่าไหร่วะสิบเอ็ดเมษายน
อ่า
อืม
บอกเตอร์
จะพูดยังไงอ่ะ
ใช่เขาขายตรง
หนูเทรนคนของหนูมาแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาขายตรง
สงกรานต์เข้าไปเลยเลย
นะคะส่วน พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่
ไม่รู้ หาดใหญ่
เข้าใจนะคะแล้วก็
อยู่นี่ถึงวันที่สิบสี่
รอของได
สิบสี่ไปกรุงเทพสิบสี่ไปหาดใหญ่
้ รับได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็
สิบสี่ค่อยกลับไปเขาไม่ได้อยู่นี่สิบใช่สิบสอง
กราบขอบคุณนะคะแต่หนูก็ยังยืนยันกับแม่ๆว่าเพจหนูเป็นเพจหนูจริงๆหนูขายของจริงๆแล้วก็หนูส่งของ
คือเขาเรียกถึงวันที่แปด
ตั้งแต่วันที่แปด
จริงๆค่ะแต่แต่ในกรณีที่ที่ผ่านมาคือ
อืมถึงว่าเขาเลยว่า เล่นตั้งแต่วันที่แปดหรือว่ากลับมาวันที่สี่ไม่ไม่ชัวร์
มันผิดพลาด มันเลยวันที่หนูนัดส่งแค่วันสองวันอะไรอย่างเงี้ยแต่บาง
แค่ไหน
ไม่รู้
คนคือเขาโอนเงินแล้วเขาก็อยากแบบ
ไม่ไม่เคยไม่ได้บ้าน
ให้ส่งของเลยอยากได้ของเลยอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าว ยังไม่ไปทาแป้ง
แล้วก็ ทีมงานเบื้องหลังหนูก็ผิดพลาดหนูต้อง
ยาซาบาแป้ง
กราบขออภัยแล้วก็ยินดีคืนเงินให้พ่อพ่อแม่แม่
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วต่อไปนี้หลังจากหลังจากนี้นะคะหนูก็ เรื่องปลาหมึกคือหนูขอ ขาย แค่ ที่หลุดจองจาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อุดหนุนแล้วคืนยอดไปหนูขายของที่หลุดจองที่มีในสต็อกตอนนี้ก่อนแล้วก็พักชะลอ เรื่องปลาหมึกก่อนแล้วหนูจะ
ของตัวรุ่นเรา
หืม
ของตัวรุ่นเรา
กลับมาทำ
สิบสองคน
ก็เลยของกู
ระบบใหม่
อืม
แทนไม่ได้
เทรนระบบใหม่
มันใหญ่พูด
หลังจากกลับมาจากยุโรป
อยู่กันไม่ได้เลย
หนูกลับขอไปลูกค้าทุกท่านจริงๆนะคะเรื่องนี้นะคะ
ใช่เป็น